สวัสดีครับผมเองแม็กวันนี้เกม Free Fire ยะนี่มีภาคที่สามที่มีชื่อว่า เปิดกล่องซูมดัสกิงอย่างเงี้ย อันนี้มีเงินสามพันเก้าอันนี้มีบัตรยังไง ดูสิผมง่ายหรือไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ให้ผมไง ถ้าไม่ได้ก็ ผมจะเสียใจอย่างแรง เปิดสามครั้งไปเลย กดสิบไปเลย ให้ผม ไม่ได้แย่มาก ครั้งที่สองไม่ได้เลย ก็ได้ ไม่ ไม่ได้อีกอะ ก็มาดูกันนะว่าผมง่ายไหม ง่ายกับเสื้อ แล้วก็ มีแค่นี้ เฮ้ยเสียใจกันไง ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ให้ผมไง วันนี้โคตรเสียใจเลยว่ะ โคตรเสียใจเลย ก็ขอบคุณครับบาย บายก็แมวน้อย ครับ บายทุกคน บาย